กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านแล้วกันครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม LOL Wild Rift นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวทุกตัวนะครับ แต่ว่าด้วยความที่มันเนี่ยมีเป็นร้อยตัวนะ ผมก็จะแบ่งเป็น แต่ละ EP ไปนะ โอเคนะ นี่ตัวเราก็จะมารีวิวนี่เลยนะครับนี่ตัวแรกนะ ตัวนี้คือมีชื่อว่าหลีซินนะ นี่มาดูที่ skill ติดตัวมันก่อนนะ skill ติดตัวของอันนี้ก็คือไอ้ skill ของหลีซินเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยได้รับความเร็วโจมตี 40%นะสำหรับการโจมตี 2 ครั้งถัดไปเป็นเวลา 3 วินาทีนะการโจมตีครั้งแรกจะฟื้นฟูพลังงาน 40 หน่วยนะ และการโจมตีครั้งที่ 2 จะฟื้นฟูเท่ากับครึ่งหนึ่งของครั้งแรกนะ นี่โอ้โห อันนี้ผมมี skin มวยไทยนะ แต่ไม่ได้ใส่ นี่โอ้โห นี่นะก็โป้ง นี่นี่ไงวะ งานดูนะ เราจะแบบโจมตีเร็วมากนะ ประมาณนี้ skill แรกนะก็เป็นการยิงคลื่นพลังไปนะ แล้วเราก็กดอีกครั้งก็เป็นการพุ่งเข้าไปหานี่ นี่ แล้วตัวนี้มันก็ต้องใช้พลังงานนะ skill ที่สองก็คือมันจะทำการพุ่งไปอย่างนี้นะ นี่สามารถกดได้อีกทีนะ เนี่ยถ้าเราพุ่งไปโดนศัตรูเนี่ยเราจะได้โล่นะ ถ้ากดอีกครั้งหนึ่งก็เป็นการ buff การโจมตีสองครั้งถัดไปนะ ก็คือการโจมตีสองครั้งถัดไปก็คือมันจะเป็นการแบบสร้างความเสียหาย 65%นะ แล้วก็ได้รับดูดเลือด 40%นะ skill ที่สองนี่ก็จะเป็นการทุบพื้นนะ เออ อย่างนี้ ทุบปั๊ม กดอีกทีนึงก็คือจะ slow ศัตรูนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะ skill ต่อมา ultimate นะก็เป็นการแบบ ทำการผลักศัตรูนะ อิยา ยา เฮ้ยยาออกไปไหน เฮ้ย ไปซะ ประมาณนี้นะสำหรับลีซิน สำหรับตัวต่อมานะครับ ก็จะมีชื่อว่าเออร์กอนนะ มั้งนะ ด้วยการโดย skill แต่ตัวก็คือการโจมตีของเออร์กอนเนี่ย และ skill perk เนี่ยจะเป็นประกายระเบิดออกมาจากปืนใหญ่นะ ประมาณนี้ ก็คือมันจะเป็นเห็นไหมแสงเขียวๆรอบตัวเราอะถ้าเรายิงก็จะเป็นงี้นะ นี่ ถ้าเรายิงปกติมันก็จะเป็นงี้นะ แต่ถ้าเรายิงตรงที่มันเป็นแสงมันก็จะแบบเป็นงี้นะ skill แรกก็เป็นการโยนนี้ไป ปิ้วระเบิด เป็น missile ระเบิดนะ ที่เป็นระเบิดแบบ แค่นั้นแหละ skill ต่อมาก็เป็นงี้นะ นี่เป็นการแบบ เป็นการ buff การโจมตี คือถ้าเป็นแสงสีแดงนะก็จะเป็นแบบอย่างนี้นะ โหแบบระเบิดกว้างมาก ถ้าไม่โดนนี่ก็เป็นการแบบยิงรัวๆ skill ต่อมาก็คือจะเป็นการพุ่งอย่างนี้นะหวบแล้วก็ได้โล่นะ ซึ่งถ้าพุ่งโดนศัตรูก็จะจับมาแล้วก็ยัดไปข้างหลัง อย่างนี้ โอเค ส่วน skill ulti นะก็จะเป็นการยิง missile ไป ซึ่งอันนี้มันยังไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวเราต้องทดลองกับตัวจริง เฮ้ย เพื่อนขอฆ่าหน่อย อ่ะได้แล้ว ถ้าเรายิงโดนตัวเลือดน้อยเนี่ยมันก็จะจับศัตรูมานะหลังจากนี้ปึ้มอย่างนี้นะ โอเคสำหรับพวกตัวละครที่ผมจะรีวิวเนี่ยผมไม่ได้เรียงนะก็คือผมจับได้ตัวไหนก็รีวิวตัวนั้นนะก็อย่าว่ากันแล้วกันนะว่า รีวิวทำไมไม่ตรงเลยไม่เข้าใจ ยิงใส่เลยนี่ สำหรับตัวต่อมานะครับคือมาเตอร์ยี นะครับสำหรับ skill ติดตัวก็คือทุกการโจมตี4ครั้ง เนี่ยจะโจมตี2ครั้งนะอย่างนี้นะเห็นไหมว่ามันจะมีอะไรบางอย่างใต้หลอดเรานี่ครั้งที่4ก็จะเป็นแบบฟัน2รอบนะ นี่แล้วก็ชงเชง skill ที่2ก็เป็นการพุ่งเข้าไปฟันแบบช่วยช่วยช่วยอย่างนี้นะ ช่วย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  ประมาณนี้ เนี่ยแบบปังปังปัง นี่อย่างนี้เลย นี่ skill ที่2ก็จะเป็นการฮิวเลือดนะ อย่างนี้ เดี๋ยวเราจะต้องไปทดลองนะเพราะว่าเลือดเราเต็มอยู่ เอ้ยเพื่อนช่วยหน่อยสิ ประมาณนี้ น่ารับบทก็จะเป็นการฮิวเลือดนี้นะ โอเค โดย skill ที่3ก็คือจะเป็นการ buff การโจมตีนะ อย่างนี้นะ ดาบเรืองแสงละก็จะทำให้เราโจมตีแรงขึ้นนะ อันนี้ถ้ามันเป็นเผาไหม้น่าจะมาจาก buff แดง โดย skill ที่3เนี่ยก็เป็นการอย่างนี้นะโอ้วิ่งเร็วขึ้นแล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีนะ นี่โอ้ยา เอ้ยตายซะคิโตะคุง โดยสำหรับตัวต่อมานะครับก็มีชื่อว่าโยเนะนะครับโอ้โหนี่อย่างนี้เลยผมเคยเล่นไปแล้วนะ โอเคสำหรับตัวนี้ก็คือการโจมตีครั้งเว้นครั้งเนี่ยจะสร้างความเสียหาย 50% ของพลังโจมตีเป็นความเสียหายเวทแทน แล้วก็โอกาส critical ของโยเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น2เท่านะ แต่ว่าการโจมตีติด critical ของเขาเนี่ยจะความเสียหายลดลง 10% โอเคก็คือ จะโอกาสติดง่ายขึ้นนะแต่ว่าจะเบาลง โอเคมา ก็อันนี้ง่ายๆนะผมก็ไม่ได้รีวิวละเอียดนะก็ตามที่ผมเข้าใจ โดย skill ที่1เนี่ยก็จะเป็นการแทงไป2ทีนะนี่ครั้งแรก ครั้งที่2แล้วก็ครั้งที่3ก็จะเป็นการพุ่งอย่างนี้นะแล้วก็ยกลอยศัตรู skill ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นการแบบปาดดาบไปอย่างนี้นะ นี่ พอยิงแล้วก็จะได้โล่นะ skill นี้ปาดแล้วได้โล่ ปาด skill ต่อมาก็จะเป็นการผีหลอกวิญญาณหลอนผีหลอกวิญญาณหลอนอย่างนี้นะ นี่ เนี่ย และโดย skill นี้เราก็จะสร้างเครื่องหมายไว้บนศัตรูนะ ถ้าเรากลับร่างวิญญาณก็จะระเบิดนะ ระเบิดเครื่องหมาย อันนี้อยู่ไกลน่าจะมองไม่ค่อยเห็น นี่อยู่ใกล้ๆเลย เออเออเออ เฮ้ยดูนะมันจะระเบิดอย่างนี้นะ โอเค ส่วน skill ultimate ก็เป็นการพุ่งนี้ย้ายควิงแล้วก็งี้ stun นิดนึง สำหรับตัวต่อมานะครับ ก็มีชื่อว่าเกวนนะครับ ก็เป็นตุ๊กตานะ ที่ถือกรรไกรยักษ์กรรไกรปีศาจ skill ก็คือการโจมตีสร้างโบนัสความเสียหายเวทเท่ากับ 1%นะ ของพลังชีวิตสูงสุดของเป้าหมาย heal เท่ากับ 70% ของความเสียหายที่ skill นี้ ทำกับแชมเปี้ยนสูงสุด 30 หน่วย สร้างความเสียหายเวทสูงสุด2 2ไรไม่รู้ ไม่รู้เลย ก็ไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจ โอเคสำหรับ skill ที่1นะ ก็เรียกว่าสามารถใช้ได้หลายรูปแบบเลย โดยรูปแบบแรกก็จะเป็นอย่างนี้นะ ก็เป็น อย่างนี้นะ นี่สองที แล้วเราโจมตีปกติหนึ่งครั้งก็จะเป็นแบบนี้ ยังไม่ค่อยมีอะไรบ้าง อย่างนี้ ก็ไม่มีอะไรต้น น่าจะต้องครบ4ครั้งก่อนถึงจะจัดการ เอ้ย3ครั้งก็เริ่มแล้ว โอเค พอครั้งที่4เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะปาบรัวๆนะ โดย skill ที่2เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะ นี่เป็นการสร้างอาณาเขตนะ ซึ่งเราก็จะไม่ตกเป็นเป้าหมายใช่ไหม เฮ้ยเพื่อน โจมตีนี่เห็นไหมเราจะไม่ได้รับ damage เลย นี่จะเคลื่อนที่ตามเราด้วย โดย skill ต่อมาก็เป็นการพุ่งนะ นี่พุ่งไปพุ่งมานะ โดย skill นี้เนี่ยก็คือจะเป็นการ buff การโจมตีปกติให้แบบเป็นอย่างนี้นะ คือการปกติมันก็จะเป็นการใช้กรรไกรฟาดแล้วก็แทงนะ แต่นี่ก็คือจะใช้กรรไกรแบบสับๆเลยนะ โดย skill ต่อมาก็เป็นการยิงเข็มออกไปนะ สามารถใช้ได้3ครั้งเลย ครั้งแรกก็จะเป็น1อันนะ ครั้ง2 3อัน และครั้งที่3 5อัน บอกเลย ulti ตัวนี้แรงมากเลย ช้าช้าช้า ยา ช้ายายา ก็ประมาณนี้นะสำหรับ รีวิวตัวละครทุกตัวใน LOL Wild Rift part แรกนะ ก็ เดี๋ยว part ต่อไปก็น่าจะตามมาเร็วๆนี้แหละ ก็รอกันไปก่อนนะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะทุกคน สวัสดีครับผม เฮ้ยจะไปไหน โอเคตายแล้ว บ๊ายบาย